สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับหรือว่าสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 เมื่อขึ้นครองราชย์นะครับพระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยนะครับ ขึ้นเป็น กรมพระราชวังต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ ออกนะครับไม่เรียกว่าไม่ได้ออกตำแหน่ง อย่างชัดเจนเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับโดยที่ พระองค์นั้นได้ทรงสถาปนาเจ้าฟ้าเพชรนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็คือเป็นวังหน้าแต่ก็จะเรียกอย่างลำลองว่าพระบัณฑูรใหญ่เพราะว่าเวลาที่จะมีคำสั่งนะครับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยเขาก็เรียกว่าทรงมีพระบัณฑูร นะครับ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก THE STATES TIMES สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับอยู่กับผมหยก THE STATES TIMES และนี่คือ THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลินครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของตำแหน่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญในสมัยอยุธยาแล้วก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับวันนี้หลายๆคนถ้าไปเดินอยู่แถวศิริราชแถวท่าน้ำแถวนั้นจะได้ยินคำว่าวังหลัง นะครับ พอบอกว่าวังหลังบางคนอาจจะนึกไม่ออกแล้วทุกคนหลายๆคนก็จะบอกว่าวังหลังแหละก็คงเป็นวังเก่า นะครับ ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่อง ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับวังหลัง ที่เรียกกันว่ากรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือกรมพระราชวังหลัง ซึ่งตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่รองลงมาจากกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือที่เรียกกันว่า กรมพระราชวังหน้าหรือวังหน้านะครับที่ พระมหากษัตริย์นะครับทรงแต่งตั้งขึ้นตำแหน่งของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับในสมัยอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสท่านนะครับเป็น ราชวงศ์จากสุโขทัยแล้วก็วังหน้าเนี่ยนะครับในสมัยของพระองค์ท่านนั้นก็คือวังจันทร์ แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นก็มีตำแหน่งเป็นวังหน้าเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับแต่ว่า เราก็จะเรียกกันว่าพระนเรศวรพระนเรศหรือพระนเรศนะประมาณอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ พระราชวังหลัง ก็ทรงสร้างขึ้นนะครับสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเนี่ยท่านก็ทรงสร้างขึ้นณด้านหลังของพระราชวังหลวงเพื่อพระราชทานให้กับสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นที่ประทับ ก็เลยเกิดคำว่าวังหลังขึ้นตั้งแต่ในสมัยนั้นจนมาถึงในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ก็โปรดให้พระไตรภูวนาถทิตยวงศ์นะครับพระราชอนุชาน้องชายนะครับ ประทับที่วังหลังอีกพระองค์นะครับนี่ก็เป็นพระองค์ที่2นะครับ แต่ว่าคำว่าวังหลังเนี่ยที่เกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ยนะครับยังไม่ได้ถูกตั้งเป็นตำแหน่งอย่างเป็นทางการเป็นการประทับอยู่ในวังหลังเท่านั้นแล้วก็จะเรียกว่ากรมพระราชวังหลังแต่ยังไม่ได้มีตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขแต่อย่างใดแต่ว่าให้รู้กันว่านี่คือต้นกำเนิดของวังหลังก็ยังไม่ได้เพิ่มยศอะไรเพราะว่า สมเด็จพระเอกาทศรสนั้น ต่อมาก็เป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งในสมัยอยุธยา ต่อจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับจนหลังรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้นก็มาเข้าสู่สมัยของสมเด็จพระเพทราชาพระเพทราชานั้นเป็นผู้ใหญ่ที่คุมทหารม้าทหารช้างนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับ ตรงนี้เป็นองค์สำคัญที่ได้แต่งตั้งตำแหน่งขึ้นมาเป็นตำแหน่งควบคู่กันไปกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้พระองค์นั้นได้ขึ้นครองราชย์นะครับเป็นสมเด็จพระเพทราชาคนแรกที่แต่งตั้งขึ้นในช่วงเวลานั้นเป็นวังหน้าก็คือหลวงสรศักดิ์หลวงสรศักดิ์เนี่ยหลายคนคงจะนึกไม่ออกนะครับแต่ถ้าเกิดเคยดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคงจะนึกออกนะหลวงสรศักดิ์ต่อมาก็คือพระเจ้าเสือที่ท่านเก่งกาจด้านของมวยนะครับ ก็ได้แต่งตั้งหลวงสรศักดิ์นะครับขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลซึ่งตรงที่นี้ก็เหมือนกับเป็นพระราชทายาทและก็ได้แต่งตั้งนายจบคชประสิทธิ์ขึ้นเป็น กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขก่อนหน้านี้ในสมเด็จพระมหาธรรมราชานั้น สร้างวังแล้วก็มีตำแหน่งพระราชวังหลัง คือเรียกว่าพระราชวังหลังแต่ยังไม่เป็นกรมพระราชวังหลังเป็นพระราชวังหลังนะขออภัยท่านผู้ชมแบบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ แล้ว ก็มาเกิดเป็นตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขในสมัยของสมเด็จพระเพทราชาต่อมานะครับเมื่อหลวงสรศักดิ์ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญที่8หรือว่าสมเด็จพระเจ้าเสือตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการเรียกเพราะว่า ในสมัยพระเพทราชาเนี่ยนะครับนายจบคชประสิทธิ์เนี่ยหรือว่ากรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนั้นต้องโทษถูกสำเร็จโทษ คือถูกประหารนั่นแหละนะครับ ทำให้ สมเด็จพระเจ้าเสือนะครับหรือว่าสมเด็จพระสรรเพชญที่8เมื่อขึ้นครองราชย์นะครับพระเจ้าลูกยาเธอเนี่ยนะครับ ขึ้นเป็น กรมพระราชวังต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ ออกนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้ออกตำแหน่ง อย่างชัดเจนเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับโดยที่ พระองค์นั้นได้ทรงสถาปนาเจ้าฟ้าเพชรนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลก็คือเป็นวังหน้าแต่ก็จะเรียกอย่างลำลองว่าพระบัณฑูรใหญ่เพราะว่าเวลาที่จะมีคำสั่งนะครับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยเขาก็เรียกว่าทรงมีพระบัณฑูร นะครับส่วนวังหลังก็จะว่างเว้นไปเสียไม่ได้นะครับก็เลยทรงสถาปนาเจ้าฟ้าพรนะครับให้เป็นที่กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับเจ้าฟ้าพรเนี่ยเป็นพระราชโอรสพระองค์เล็กนะครับของสมเด็จพระสรรเพชญที่8หรือพระเจ้าเสือเนี่ยนะครับแต่ว่า โปรดให้ออกพระนามกรมว่าพระบัณฑูรน้อยนะครับก็เป็นศัพท์ที่บัญญัติขึ้นมา ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งอย่างที่บอกครับสมเด็จพระเจ้าเสือนั้นทรงรังเกียจตำแหน่ง กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเนื่องจากว่า นายจบคชประสิทธิ์ถูกสำเร็จโทษนะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นแล้วก็มีการเรียกพระบัณฑูรน้อยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการบันทึกไว้เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ หลายๆคนฟังแล้วก็จะงงว่าวังหลังนี่มันซับซ้อนขนาดนั้นก็คือพูดง่ายๆว่า มีวังที่ตั้งอยู่ข้างหน้าก็เรียกว่าวังหน้าก็คือ ในสมัยอยุธยานั้นก็คือวังจันทร์เกษมนะครับส่วนวังหลังนั้นก็เป็นวังที่สร้างให้ขึ้นให้กับพระเจ้าลูกยาเธออีกพระองค์หนึ่งซึ่งอาจจะเป็นพระองค์ที่เล็กกว่าแต่ว่ามีศักดิ์มีศรีในฐานะเป็นเจ้าฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพรเนี่ยนะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเจ้าฟ้าเพชรเนี่ยนะครับจะกลายเป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไปนะครับเนื่องจากว่าเจ้าฟ้าพรนั้นนะฮะตอนแรกจะได้ครองราชย์แต่ว่าไม่รับนะครับแล้วก็ให้กับเจ้าฟ้าเพชรได้เป็นพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแทนนะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันออกเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากในเรื่องเวลานั้นนะครับ มาถึงรัตนโกสินทร์บ้างนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับวังหลังในสมัยรัตนโกสินทร์นั้นต้องเรียกว่าเป็นพระองค์แรกเป็นพระองค์เดียวหลายคนบอกเป็นพระองค์สุดท้ายก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นพระองค์เดียวของรัตนโกสินทร์ที่ได้แต่งตั้งเป็น กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับซึ่งท่านผู้นั้นนะครับพระองค์นั้นเนี่ยก็คือสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับหลายคนมาบอกเทเวศปั๊บอ๋อเลยแต่ยังไม่เกี่ยวกับเทเวศนะครับที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่วังหลังที่เรารู้จักกัน นะครับเวลาที่ไปศิริราช ไปตลาดวังหลังไปช้อปปิ้งเนี่ยจงรู้ไว้เถิดว่าผู้ที่ครองพื้นที่ตรงนั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งพระองค์นั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศเนี่ยท่านมีความดีความชอบนะครับรบทัพจับศึกนะครับเติบโตในสายงานราชการเนี่ยมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี แล้วก็พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นปราบดาภิเษกนะครับขึ้นเป็นรัชกาลที่1ของพระบรมมหาจักรีวงศ์เนี่ยนะครับท่านก็ได้รับการแต่งตั้งอวยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับซึ่งเป็นพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็ภายหลังก็หลังจากการที่เสด็จทิวงคตนะครับของพระองค์ท่านนั้นก็ไม่มีการสถาปนากรมพระราชวังหลังขึ้นอีกเลยแต่ว่ามีแค่การสถาปนาตำแหน่งพระบัณฑูรน้อยนะครับก็คือต่อจากพระองค์นะครับโดยที่ พระบัณฑูรน้อยนั่นคือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกครับเป็นพระองค์แรกและเป็นพระองค์เดียวที่ได้รับการอวยยศนะครับเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้มาดูประวัติของพระองค์บ้างนะครับพระองค์เนี่ยนะครับมีพระนามเดิมนะครับว่าทองอิน เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีพี่สาวของร.1นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นพระโอรสของพระอินทรรักษานะครับเสมประสูติเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2289 พระองค์นั้นมีพระอนุชาและก็พระกนิษฐานะครับซึ่งถ้าใครได้ฟังเมื่อ EP ก่อนนะครับผมพูดถึงคำว่าสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอพระสัมพันธวงศ์เธอนั้นเป็นการระลึกถึงเป็นตำแหน่งที่บอกถึงว่าเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอของร.1ซึ่งพระองค์นั้นมีพระเจ้าพี่นางเธอหลายพระองค์นะครับซึ่ง กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนั้นก็เป็นลูกของพี่สาวของร.1อีกคนหนึ่งนะอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่งพระองค์นั้นมีพระอนุชาแล้วก็พระกนิษฐา3พระองค์ร่วมกันนะครับก็จะมีสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงทิเบตบดินทร์องค์ที่2นะครับสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนรินทร์รณเรศและก็องค์ที่3ก็คือสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอเจ้าฟ้าทองคำนะครับ แล้วก็จะมีอีกพระองค์หนึ่งที่เป็นพระอนุชาต่างมารดาก็คือพ่อเดียวกันนะแต่ต่างแม่ก็คือพระองค์เจ้าขุนเนนนะอันนี้ว่ากันไปอีกทีนะครับซึ่ง พระองค์นั้นเนี่ยนะครับรับราชการในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับเป็นมหาดเล็กที่หลวงฤทธิ์นายเวรนะครับแล้วก็ได้เลื่อนเป็นพระยาสุริยะอภัยนะครับเป็นผู้สำเร็จราชการเมืองนครราชสีมา แล้วก็เป็นคนที่เก่งกาจในการรบและการปราบจลาจลต่างๆจนกระทั่งนะครับ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นทรงสถาปนา ราชวงศ์จักรีของเราเนี่ยนะครับก็โปรดสถาปนาให้พระองค์นั้นเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศนะครับวังของพระองค์เนี่ยเขาบอกว่าตั้งอยู่สวนลิ้นจี่นะฮะสวนลิ้นจี่นะครับในเมืองเดิมก็คือพระราชวังฝั่งพระราชวังเดิมนะครับฟากตะวันตกริมคลองบางกอกน้อยก็คือใกล้ๆกับพื้นที่ของศิริราชทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้ไปร่วมรบกับสงครามเก้าทัพจนได้รับเลื่อนขึ้นเป็นกรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับแล้วก็ดำรงพระเกียรติยศในกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับก็คือเป็นพระราชวังหลังเพราะว่าอยู่ฝั่งหลังด้วยนะครับก็ถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากเพราะว่าตรงพระราชวังหลังนั้นเป็นพื้นที่ที่ข้าศึกนั้นสามารถเดินทาง เข้ามาในพื้นที่ได้อย่างมากเลยทีเดียวทีนี้มาดูเรื่องของสถานที่ดีกว่าว่าพระราชวังบวรสถานพิมุขถ้าไม่ใช่ตำแหน่งแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนที่บอกว่าเรียกว่าวังหลังเนี่ยอยู่แบบไหนอย่างไรแล้วใครอยู่บ้างแล้วก็ที่สำคัญคือสำคัญอย่างไรนะครับแล้วตรงพื้นที่นี้มีใครอยู่บ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ พระราชวังบวรสถานพิมุขหรือว่าวังหลังเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยนะครับเป็นวังของสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขก็คือดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะครับอยู่แถวสวนลิ้นจี่แล้วก็จริงๆแล้วพระองค์นั้นก็อยู่ตรงพื้นที่นี้มาแต่เดิมนะครับแล้วก็มีพื้นที่ของวังเนี่ยขยายเพิ่มเมื่อพระองค์ได้เป็นพระราชวังบวรสถานพิมุขแล้วนะครับก็มีขอบเขตนะครับจากกำแพงเมืองเดิมนะครับของกรุงธนบุรีจรดฉางเกลือพูดง่ายๆว่า พื้นที่ที่เป็นพระราชวังเดิมจากพระราชวังเดิมนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึงริมคลองบางกอกน้อยอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นพระราชวังบวรสถานพิมุขของพระองค์นะครับแล้วนะครับเมื่อพระองค์นั้นได้ทิวงคตนะครับก็ได้ถูกแบ่งออกเป็น3มณเฑียรเป็น3วังด้วยกันนะครับโดยที่มี ผู้ที่ประทับอยู่เนี่ยอยู่3ท่านนะครับแล้วก็เป็นต้นราชสกุลที่ส่งต่อกันมาแล้วก็มีผมบอกว่าเป็นราชสกุลที่หลายๆคนนะฮะคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับใหญ่ขนาดไหนวังหลังนี้นะครับแบ่งเป็น3วังอย่างนี้ครับ1คือวังเหนือนะครับก็จะเรียกกันอย่างลำลองว่าวังน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ประทับของพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหมื่นนเรศโยธีนะครับ วังต่อมานะครับวังส่วนที่2เรียกว่าวังกลางนะครับวังนี้เป็นที่ประทับของพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหลวงเสนีบริรักษ์นะครับเป็นต้นราชสกุลเสนีวงศ์นะครับ และวัง ใต้นะครับวังนี้เป็นวังที่ใหญ่นะครับก็เลยเรียกว่าวังใหญ่ เป็นที่ประทับของพระสัมพันธวงศ์เธอนะครับกรมหมื่นนราเทเวศนะครับ ต้นราชสกุล ปาลกวงศ์ นะครับก็จะมีนักร้องเสียงสูงนะฮะปาลกวงศ์แล้วก็นันเน็กนะครับก็ปาลกวงศ์เช่นเดียวกันนี่คือต้นราชสกุลของ ทั้งสองคนนะครับพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหมื่นนราเทเวศนะครับ หลังจากนั้นต้องบอกว่าหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนั้นได้ถึงแก่ทิวงคต วังแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3วังแต่ พอผ่าน นะครับผ่านยุคสมัยมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับ ในเชื้อสายของกรมพระราชวังหลังนั้นได้กระจายกันออกไปแล้วก็ไม่มีกำลังนะฮะไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะ ดูแลรักษาวัง นะครับวังใหญ่มากนะครับถ้าบอกว่าวังเป็น3วังแล้วก็ แยกพื้นที่เอาง่ายๆว่าคุณนึกถึงกองทัพเรือวันนี้ที่อยู่ในวัดพระราชวังเดิมนะครับแล้วคุณก็ลากเส้นมาเรื่อยๆจน จบแม่น้ำจนจบบางกอกน้อยนะครับตรงสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะฮะนั่นคือวังหลังทั้งหมดนะครับ ยาวมากเลยนะครับจากก็คือเทียบกันคือว่า จาก ท่าราชวรดิตแล้วคุณลากเส้นออกมา จนมาสุดนะครับจนสุดธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับก็คือติดสะพาน ปิ่นเกล้านะครับติดสะพานปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับอันนั้นน่ะคือพื้นที่ของพระราชวังหลังทั้ง ถอยมาอีกหน่อยนึง ตรงข้ามธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นั้นจะเป็นสถานีรถไฟบางกอกน้อยแล้วข้างๆบางกอกน้อยก็จะมีคลองนะครับ คลองบางกอกน้อยอยู่นั่นน่ะคือสุดตรงนั้นน่ะคือสุดของวังหลังนะครับจากสถานีรถไฟบางกอกน้อยลากไปนะครับจนถึงกองทัพเรือ นะฮะตรงหอประชุมกองทัพเรือแค่นี้ นะนึกตามผมนะอย่าเพิ่งงงนะครับใหญ่มากนะถือว่าใหญ่มากนะครับวังหลังตรงนั้นนะครับเพราะว่าวังหน้าก็ใหญ่มากวังหน้านี่ลากจากสะพานพระปิ่นเกล้านะครับตรงโรงละครแห่งชาติแล้วคุณก็ลากไปจนจบท่าช้างอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็คุณก็ดูว่ากินพื้นที่ของสนามหลวงเข้าไปอีก นะครับนั่นคือวังหน้า นะฮะฉะนั้น ก็บอกว่าลดหลั่นกันไปตามแต่ละวังนะครับวังหลวงวังหน้าแล้วก็วังหลังนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ฉะนั้นไม่แปลกใจเมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับพระราชวังหลังนะครับกรมพระราชวังหลังแล้วก็เชื้อสายของกรมพระราชวังหลังเนี่ยไม่มีกำลังที่จะดูแลนะครับก็เลยปล่อยให้ร้างนะครับโดยที่ ส่วนของวังที่ยังสามารถดูแลได้ส่วนรอบๆของวังที่ยังดูแลได้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของราชสกุลเสนีวงศ์กับราชสกุลปาลกวงศ์ซึ่ง ก็ยังคงดูแลอยู่บ้างนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็กลายเป็นที่ดินของราษฎรที่เข้าไปจับจองนะครับ ทีนี้ เมื่อจะมีการสร้างโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็เลยได้มีการ ขอพระราชทาน ที่แปลงด้านใต้นะครับของวังกรมหมื่นนราเทเวศนะครับก็คือต้นราชสกุลปาลกวงศ์นะครับซึ่งเป็นวังใหญ่ที่สุดนะครับมาเป็นพื้นที่ นะครับสำหรับสร้างโรงพยาบาลศิริราช แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นต่อมาเนี่ยโรงพยาบาลศิริราชก็ได้ขยายออกไปจนเกือบเต็มวังหลังก็คือเกือบเต็มพื้นที่วังหลังตรงนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันออกไปนะครับแล้วก็ ใช้เต็มพื้นที่เลยนะครับเราก็เลยเรียกศิริราชตรงฝั่งนั้นว่าท่าวังหลังนะครับท่าศิริราช บางคนก็เรียกลำลองว่าท่าวังหลังนะครับโดยเฉพาะอย่างเด็กธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยเขาจะเรียกตรงนั้นว่าท่าวังหลังนะไปวังหลังกันนะครับไปช้อปปิ้งวังหลังตรงนั้นก็จะเรียกอย่างนั้น นะครับแล้วก็บางส่วนนะครับก็ เวนคืนด้วยเงินงบประมาณนะครับแล้วก็บางส่วนก็ได้รับพระราชทานพื้นที่เพิ่มเติมนะครับก็ กลายมาเป็นพื้นที่ของศิริราชทั้งหมดนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสถานีรถไฟธนบุรีหรือว่า สถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าโรงพยาบาลศิริราชนั้นเพิ่งได้กรรมสิทธิ์เต็มพื้นที่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ที่เป็นอยู่นะแบบนี้อีก30ไร่ทั้งหมดในพื้นที่เนี่ยนะครับกว่าจะได้เต็มพื้นที่เนี่ยเพิ่งมาได้ตอนปีพุทธศักราช 2547 นี่เองนะครับแล้วก็ได้ ตั้งนะครับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะครับก็ เกิดเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาล ถ้าไปวันนี้ถ้าไปศิริราชวันนี้นะครับหลายคนนะครับโดยเฉพาะไปฝั่งที่เป็นปิยมหาราชการุณเนี่ย คุณจะเห็นซากกำแพงของวังหลัง นะครับซึ่งเป็นซากกำแพงที่สุดวังอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้วันนี้เขาบอกว่าวันนี้ได้อนุรักษ์เป็นอย่างดีนะครับโดยที่มีกระจกเนี่ยครอบไว้นะครับควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยไปเห็นกำแพงวังนะครับแล้วก็เข้าใจผิดกำแพงที่ถ้าเดินทะลุวังหลังไปตรง พระธราวดีเธียเตอร์จะเห็นมีกำแพงอยู่อันนั้นเป็นกำแพงของ อีกวังหนึ่งนะครับตรงนั้นจะเรียกว่าวังสวนมังคุดนะครับซึ่งเป็นวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดีนะครับพระราชมารดาของเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศนะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกลับมาที่เรื่องของเจ้าฟ้า กรมพระอนุรักษ์เทเวศกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับพระองค์ก็อย่างที่บอกนะครับพระองค์นั้น ทิวงคตไปนะครับแล้วก็ได้มี เชื้อสายของพระองค์นั้นได้ครองวังกันต่อมาแบ่งเป็น3ส่วนนะครับทีนี้พระองค์ ทรง ทิวงคตเมื่อไหร่นะครับ พระองค์นั้นทิวงคตเมื่อวันที่20ธันวาคมพุทธศักราช2349นะครับสิริพระชนมายุ61พรรษา นะครับแล้วก็ได้มีการเชิญพระศพเข้าสู่ พระเมรุท้องสนามหลวงนะครับมี การสมโภชอยู่3วันแล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีสักขีพยานมีหลายคนที่ได้มาร่วมในการสดับปกรณ์และก็ร่วมในพิธีการพระราชทานเพลิงพระศพณที่แห่งนี้ด้วยนะครับโดยที่พระอัฐิของพระองค์นั้นเนี่ยถูกนำไปประดิษฐานที่หอพระนาคนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับส่วนพระศรีรังคารเนี่ยนะครับถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณผ้าทิพย์นะครับฐานฉุกชีนะครับของพระประธานภายในพระอุโบสถวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร ถ้าอยากจะไปสักการะพระองค์ท่านก็ไปได้ที่วัดบพิตรพิมุขวรวิหารเอาไว้เดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่าความงามนะของวัดบพิตรพิมุขเหมือนกันนะครับ ส่วน พระโอรสและพระธิดาของพระองค์นั้น มีพระองค์ไหนกันบ้างนะครับผมก็จะ รวบให้ฟังแบบนี้นะครับพระองค์นั้นมีพระโอรสและพระธิดาเนี่ยนะฮะ6พระองค์ด้วยกันนะครับแล้วก็ได้รับการยกฐานันดรศักดิ์นะครับเป็นพระองค์เจ้านะครับแล้วก็มีคำนำหน้าพระนามว่าพระสัมพันธวงศ์เธอนะครับคือ เป็นการสร้างคำนำหน้าพระนามเนี่ยนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโดยที่6พระองค์นั้นนะครับก็จะมีพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหมื่นนราเทเวศต้นราชสกุลปาลกวงศ์นะครับที่บอกไปแล้วนะครับมีพระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้ากระจับนะครับมีพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหมื่นนเรศโยธีนะครับอันนี้ก็เป็นผู้ครอง1ใน3วัง นะครับอีกพระองค์หนึ่งก็คือพระสัมพันธวงศ์เธอกรมหลวงเสนีบริรักษ์นะครับต้นราชสกุลเสนีวงศ์นะครับแล้วก็พระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฐมวงศ์นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นพระองค์เจ้าพระองค์แรกที่ประสูติหลังการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ก็เลยได้ตั้งพระนามว่าพระองค์เจ้าประถมวงศ์เดี๋ยวค่อยมาเล่าประวัติใน EP ต่อไปนะครับและอีกหนึ่งพระองค์นะครับก็คือพระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าจงกลนะครับก็อันนี้คือ เชื้อสายของกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับ แล้วหลังจากที่พระองค์นั้นทิวงคตหลายคนถามว่า ทำไมถึงไม่มีการตั้งวังหลังอีกหรือว่าตั้งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขอีก จริงๆจะบอกว่าในสมัยรัชกาลที่2นะครับในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นมีการตั้ง นะฮะกรมพระราชวังหลังเพียงแต่ว่านะครับเพียงแต่ว่า มันมีการที่จะมีการปรับเนื่องจากว่าเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นนะครับ ครองราชย์นะครับเป็นรัชกาลที่1พระราชโอรสของพระองค์นะครับพระราชโอรสพระองค์โตนะฮะของพระองค์นั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลอยู่แล้วนะครับพอครั้งจากนั้นนะครับครั้งจากนั้นเมื่อพระราชวังหลังนั้นที่วงคตลงในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นนะครับก็ได้ตั้งพระบรรทูลน้อยน้องชายของพระองค์เองนั่นก็คือสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์นะครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ยนะครับก็ ยังเป็น พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์อยู่นะครับก็เมื่อเลื่อนขึ้นเป็นกรมหลวงเสนานุรักษ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับร.2 นั้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับก็สถาปนากรมขุนเสนานุรักษ์เนี่ยเป็นพระบัณฑูรน้อยก็คือเป็นวังหลังโดยไกลๆเนื่องจากว่าวังหลังไม่มีแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากนี้ก็ไม่มีการตั้งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขอยู่นะครับตรงประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเขียนไว้อย่าง คลุมเครือว่าทำไมถึงไม่ตั้งเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์หรือว่าเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์เนี่ยเป็น กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นนะครับขึ้นครองราชย์ก็เลย ดันนะครับน้องชายของตัวเองเนี่ยเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์เนี่ยนะครับเป็น สมเด็จพระวรราชเจ้าแทนนะครับก็เลยพอหลังจากนั้นก็มีการตั้งวังหลังอีกเพราะว่าทั้ง วังหน้าก็ไม่ได้ข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งวังหน้าเดิมนะครับเพราะว่าก็ให้เกียรติกับวังหน้านะครับ ก็เลยไม่ได้ย้ายกลับมาก็เลยวังหลังก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ สมเด็จพระวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์นั้นท่านทรงอยู่ฝั่งของพระราชวังเดิมนะครับก็อยู่ทางด้านหลังด้านวังหลังเหมือนเดิมก็เลยไม่มีการตั้งขึ้นฉะนั้นก็เลยเป็นการอนุมานได้ว่านี่คือการจบสิ้นของตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับโดยที่มีพระองค์เดียวเท่านั้นที่เป็น กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขในสมัย รัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นพระองค์เดียวและเป็นพระองค์สุดท้ายด้วยนะครับที่มีตำแหน่งนี้ก็คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระอนุรักษ์เทเวศกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขนะครับเอาละวันนี้ทุกคนก็คงจะได้รู้จักกับกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า คำคำนี้มาจากไหนคำว่าวังหลังมาจากไหนนะครับแล้วใครเป็นเจ้าของตำแหน่งนี้ในกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับวันนี้ นะครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินคงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยหยก The States Times